ครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ วันนี้ เราจะมาถ่ายทำวิธีการติดตั้งหุ้มเบาะ NISSAN ALMERA นะครับ นี่รถ NISSAN ALMERA รถคันนี้ปี
สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า นะครับ สิบห้า ใช้ได้ถึงปี
สองพันสิบ สิบแปด
สิบห้า
สิบแปด
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ นี่ NISSAN ALMERA นะครับ ก็จะแยกเป็นสองส่วนนะฮะ ส่วนหน้าส่วนหลัง แต่ว่าผมจะใช้ ช่างหลายคนหน่อย เพราะว่าจะได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเวลาท่านทำงานเองก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็มีสองส่วน ส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนเบาะหลังนะครับ เราจะทำการถอดนะครับ เบาะหลังออกเพื่อจะทำข้างนอก แล้วก็เบาะหน้าไม่ต้องถอด ถอดแต่หัวหมอนนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่หัวหมอนก่อนแล้วกันนะครับ หัวหมอนถอดอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับ อย่างนี้ กดตัวนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้น ปึ๊บ นี่นะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอา หนังใส่ หนังเราก็แยกเป็นสองส่วนนะครับ นี่ส่วนข้างหน้า ไอ้โน่นส่วนข้างหลังนะครับ เราก็บีบ วิธีการบีบใส่ก็คือใส่แบบนี้ นี่ครับ บีบไปอย่างนี้นะครับ นะฮะ ดูกันนะครับว่าตัวไหนเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา วิธีการดูคืออย่างนี้ครับ ให้ดูเหลี่ยมจากตรงนี้นะฮะ เนี่ย ดูเหลี่ยมจากนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือด้านส่วนหน้า ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนหน้า เนี่ย ให้ ให้เข้าเหลี่ยมกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่บีบ อ่ะ นะครับ บีบกันไปใส่นะครับ ไม่ยากนะฮะ เนี่ย ค่อยๆสวมลงไปนะครับ นี่ผมไล่ตั้งแต่วิธีการใส่หัวหมอนเลย NISSAN ALMERA นะครับ ใส่หัวหมอน นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ตัวนั่ง แล้วก็ตัวพิงนะครับ แยกเป็นส่วนๆกันไปนะครับ พอใส่หัวหมอนนี่ บีบเข้ามาอย่างนี้ แล้วกดลงไป นะครับ ค่อยๆดึงแล้วก็แต่งให้เป็นระเบียบนะครับ นี่ผมใช้ช่างนะครับ หลายคนนิดหนึ่ง เพราะว่าต้องการงานให้มันเร็วขึ้น แต่ถ้าท่านทำคนเดียวต้องทำแบบใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆนั่นไล่ไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็รีดลงไปนี่ฮะ รีดลงไปอย่างนี้ นะครับ รีดลงไปอย่างนี้ เพื่อความสวยงามนะครับ รีดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ตีนตุ๊กแกเกาะหลังนะครับ เกาะครับ บีบเข้าไปนะครับ เกาะก็บีบเข้าไป นะครับ บีบเข้าไปปึ๊บนี่นะ นี่ครับ อาจจะตึงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราออกแบบไว้นะครับ ให้มันตึง เพราะว่า เอ๊ะ ถ้าใส่แล้วกลัวว่ามันจะย้วยไปย้วยมานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ หัวหมอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็โอเค อ่ะ ต่อไป เราก็จะทำการ ใส่เบาะหน้า เบาะหน้าก็แยกเป็นสองส่วนนะครับ มีตัวนั่งกับตัวพิง วิธีการดูนะครับ อ่า ดูตรงไหนช่างสี ว่ามันเท่ากันไหมเอาตัวนั่งก่อนนะครับสองข้างเท่ากันไหม
ไม่เท่า
อ่าไม่เท่านะครับทำไมจึงไม่เท่าเพราะว่ามันมีพลาสติกข้างนี่นี่นะครับมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะนี่ นี่ครับ เวลาดูก็คืออย่างนี้ ฝั่งโน้นนะครับมันก็จะใหญ่กว่าฝั่งนี้ก็จะเล็กกว่าจุดสังเกตคืออย่างนี้นะครับนะ พลาสติกข้างมันจะไม่เท่ากันฉะนั้นเนี่ย งานเราก็ให้มาดูว่ามันต้องลงข้างนี้พอดีนะครับนี่คือส่วนของตัวนั่งส่วนของตัวพิงนะครับก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนของตัวพิงนี่นะครับด้านคนขับเนี่ยสังเกตนะฮะจะมีโลโก้นะฮะเครื่องหมาย ซี เอ อาร์ ตัวนี้นะฮะอยู่ด้านคนขับนะฮะเราทางเราจะออกแบบไว้อย่างนั้นนะครับนี่คือด้านคนขับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นด้าน คนสวมตัวซ้ายนะฮะสำหรับสวมนะครับแล้วงานเนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ครับอของเราเนี่ยจะมีเชือกนี่แล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะครับก็นี่ดึงออกมาดูนะครับเราจะทำการใส่ตรงเนี้ย นะครับใส่ตรงตัวนี้เพื่อสอดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเชือกแล้วก็ดึงดึงนะครับ ขั้นตอนและตัวนี้แค่สวมลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวช่างจะทำการ สวมแล้วนะครับ นะให้เริ่มต้นตั้งแต่ตัวนั่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตัวพิงทีหลังนะครับ นะฮะใส่ตัวนั่งกันก่อนนะครับตัวซ้ายตัวขวานะฮะแล้วก็ก่อนใส่เนี่ยเราจะต้องทำการปลดนี่ก่อนนะครับ นี่นะฮะปลด ปลดตัวยางยืดข้างหลังนะฮะเนี่ยต้องก้มไปมองนี่เห็นไหมฮะเนี่ยเอาปลดมาก่อนนะครับนี่อย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับปลดมาก่อนอย่างนี้อ่ะ แล้วเราก็ทำการใส่ตัวนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ใส่ตัว พิงนะครับหรือจะใส่ตัวพิงก่อนตัวนั่ง ก็แล้วแต่สะดวกกันนะครับ นะเดี๋ยววิธีการใส่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูก่อนชัดๆนะครับทั้งสองอันนะฮะนี่เข้ามานั่งข้างในแล้วนะครับ นะสอดเข้ามาวิธีการสอดนี่นะครับสอดเข้ามาอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็เชือกอ่ะช่างทำช้าๆนี่ฝั่งโน้น ดึงเชือกมาให้ดูดิยังไง นี่นะครับเชือกมาอย่างนี้นะครับ นะเอามารอไว้อย่างนี้นะฮะ อีกอันหนึ่งนะครับ นะ อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใส่เชือกลงมานะครับเชือกตำแหน่งนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่สอดเข้าไปทางนี้นะครับเห็นไหมครับ สอดเข้าไปเอานิ้วชี้ให้เขาดูหน่อยครับบางทีมองไม่เห็นนี่นะครับ สอดเข้าไปทางนี้เพื่อที่จะ ไม่ให้ไม่ให้โดนรางนะครับให้มันอ้อมรางลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยอ้อมมาอย่างนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่นะครับช่างเดี๋ยวผม ถ่ายให้เห็นชัดๆนิดนึงเพราะตรงนี้เนี่ยมันสำคัญคือเราจะต้องลงล็อกตรงนี้ให้มันพอดีนะครับสิ่งที่เราจะใส่คือรูข้างนี้ นี่ นะครับสอดเข้าไป เนี่ยสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยดึงขึ้น สำคัญคืออย่าให้ไปค่อมรางนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาสองเชือกสองฝั่งมาผูกด้วยกัน นี่ครับ สอดไปแล้วโอเคนี่แล้วก็จะเดี๋ยวออกมาข้างหลังนี่ นะครับออกมาข้างหลัง แล้วออกมาข้างหลังปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ เนี่ยเงื่อนกระตุกแบบนี้นะครับ ดูนะฮะเดี๋ยวกันนะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุกอย่างนี้นี่เห็นไหมครับ สีมันอาจจะดำๆนิดหนึ่งเป็นเงื่อนกระตุกอย่างนี้แล้วเอาอีกเส้นหนึ่งมาร้อย อย่างนี้ นะครับสำคัญคืออย่าให้เนี่ยครับดึงอย่างนี้ แล้วอย่าให้ค่อมรางนะครับให้อยู่ด้านบนรางนะครับทั้งสองข้าง ให้อยู่ด้านบนรางนะครับย้ำเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเบาะมันสไลด์มันจะขาดได้แล้วก็ผูกเป็นเงื่อนกระตุกไว้นะครับเพราะวันหนึ่งเราสามารถถอดออกได้ ในฝั่งนี้เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวเบาะมันจะมีลิ้นตรงของหุ้มเบาะของเรานะฮะเพื่อจะเอาดึงลิ้นออกมามาประกบกันเนี่ยมาแล้วนะครับลิ้น ลิ้นดึงมาอย่างนี้ นะครับ เพื่อที่จะมาประกบนี่ ดึงมาตึงๆประกบลงไปเลยนะครับ ดึงมาตึงๆประกบลงไปเลยสวยงามนะครับ หลักการเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แต่ตัวบนด้านนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีเหล็กนะครับ เหล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับเราก็เข้ามาข้างบนนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับนี่นะครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วตัวนี้ประกบลง นะครับ นี่นะฮะสองข้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น สวม นะสวมก็ไม่ยากเนี่ยครับผมถ่ายให้ดูอย่างในรถสวมแล้วก็ค่อยดึงลงไปดึงลงไปดึงลงไปกดลงไป ค่อยๆแต่งค่อยๆรีดนะฮะ อ่า อย่าดึงอย่างนี้นะครับถ้าดึงอย่างนี้ตรงนี้มันปริได้เวลาจับเนี่ยอย่าดึงอย่างนี้นะครับให้ใช้จับมาทั้งอันนะครับเพื่อจะให้ติดข้างล่างด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางคนไม่เข้าใจไปกระชากดึงอย่างนี้มันก็จะมีโอกาสตรงนี้ขาดได้ผมแนะนำนะครับก็คือจับไปทั้งอันแล้วก็ดึงอย่างนี้ อ่าครับแล้วก็ตัวนี้สอดเข้าไปข้างในเก็บความเรียบร้อยอย่างนี้ นะครับ สอดไปอย่างนี้ นี่นี่เอาละนี่ด้านหลังเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะได้เห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ นะ เดี๋ยว เอาข้างหน้าให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะถอดข้างหลังนะครับ นี่ ในตัวนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปนะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวมันฝั่งโน้นมันก็จะไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูนี่ครับ พอดึงปุ๊บออกมาอย่างนี้นะครับเราต้องเอาตีนตุ๊กแกระหว่างตัวบนกับตัวล่างเนี่ยมาประกบด้วยกันนะครับอ่าแล้วดึงแล้วก็ประกบนะครับ อ่าค่อยๆไล่นะครับ นะ ประกบไล่กันนะฮะทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วเราก็จะรีดตรงเนี้ยนะครับให้งานมันลงตัวรีดลงไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเลยนะครับก็จะลงตัวมือตบๆนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นี่ นะครับ อ่ะ ตอนนี้จะทำการเจาะแล้ว นะครับเนี่ยเจาะตรงนี้เพื่อจะเป็นหัวหมอนนะฮะสิ่งแรกเราทำเราต้องหาตำแหน่งก่อนนี่เรามือจับคำดูเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งก็อย่างนี้แล้วเราก็มาร์กไว้เนี่ยว่าเจอไอ้ไอ้แกนที่เราจะใส่แล้วนะครับเราใช้กรรไกรก็ได้คัตเตอร์ก็ได้นะฮะ ไม่ต้องเจาะให้ใหญ่นะฮะเอารูนิดเดียวพอนะครับรูนิดเดียวตรงรูที่เป็นรูสี่เหลี่ยมตรงรูก็กลมๆเป็นเหล็กนั่นแหละนะฮะรูนิดเดียวนะครับไม่ต้องเจาะใหญ่นะครับ รูนิดเดียวพอนะครับ พอเจาะเสร็จ กดอย่างนี้ครับกดอย่างนี้นี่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 ปึ๊บซ่อนเข้าไปเรียบร้อยปึ๊บนี่สวยงามเสร็จแล้ว อันนี้ก็เอาหมอนใส่ นะครับ หมอนที่เราใส่ตอนแรก ใส่ เสร็จสิ้นกระบวนการเบาะหน้านะอ่ะพับไปข้างหน้าตอนนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วมาตรงเบาะหลังแล้วล่ะครับเบาะหลังนี่เราต้องใช้เครื่องมือ นะครับก็ประแจ เขาเรียกว่าบล็อกข้างนี้ก็เป็นลูกบล็อกเบอร์
สิบ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบครับ
แค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ครับโอ้โห
แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้น
ใช้ อ่ะวิธีการนะครับดึงขึ้น
ถ้างัดตัวนี้ไม่ได้ก็เอาเหล็ก
นะครับ ดันดันขึ้นนะครับต้องใช้แรงนิดนึงงัดขึ้นมานะครับ นะ เพื่อที่จะดึงเดี๋ยวผมจะที่ให้ดูว่ามันเป็นกิ๊บนะครับนะครับดึงออกมาขึ้น นี่เห็นไหมครับใช้ดึงนะครับใช้ดึงแต่ถ้าไม่ดึงก็ต้องใช้ไอ้ส่วนหนาๆเนี่ยงัดขึ้นมานะฮะมันเป็นกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ นี่นะฮะเป็นแบบไหนเพิ่งนะครับใจเย็นๆนี่เห็นไหมครับนี่เป็นกิ๊บอย่างนี้แล้วก็เป็นเป็นกิ๊บอย่างนี้ ไม่มีวิธีอื่นนะครับสำหรับรถ NISSAN ALMERA เพราะว่ามันต้องใช้แรงอย่างเดียวแรงเพื่อที่จะ เอ่อดึงตัวล็อกเนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับให้มันดึงขึ้นมาต้องใช้แรงอย่างเดียวนะครับถ้าแรงเราไม่พอเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงก็เหล็กอะไรก็ได้ที่งัดขึ้นดันขึ้น นะสำคัญตอนใส่นะครับเราก็ต้องให้ตรงกันนะครับเพราะว่าถ้าเราผิดเหลี่ยมเนี่ยไม่ลงแถมเดี๋ยวกิ๊บตัวนี้ก็จะเสียเอานะครับอ่าอันนี้ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวถอดออกมาแล้วก็จะไปทำการใส่นะฮะ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเราจะทำการ นะถอด นะ น็อตนะครับ
น็อตจะมีทั้งหมดสี่ตัว
สี่ตัวนะฮะนี่
แกะตัวนี้ก่อนตรงกลางตรงกลางมีสองตัว
ครับตรงกลางนะครับ ปลดตัวนี้ออกมาก่อน
น็อตตัวนี้ออกมาก่อน
อ่านี่นี่เห็นไหมครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ
น็อตเบอร์สิบสองตัว
นี่นี่เห็นนะฮะอ่าตัวล็อกนะครับดึงตัวนี้ออกมาแล้วก็ ถอดน็อตเบอร์สิบสองตัว นี่แหละครับ ซ้ายขวาอ่าดึงไปเลยครับ
แล้วก็ข้างล่างอีกสองตัว
ครับ
ทั้งหมดสี่ตัว
ทำ ใจเย็นๆนะครับทำใจเย็นๆนะไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่มันก็ยากนิดนึงแต่ถ้าเป็นช่างก็เลยไม่ยากนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวนี้หลุดแล้วนี่เดี๋ยวจะไปทำการใส่นะครับตัวนี้เราก็จะถอด ตัวนี้ นะฮะสองข้างซ้ายขวานะครับดูนะครับ นี่ซ้ายอย่างนี้นะฮะถอดตัวนี้ออกมาเบอร์สิบนะครับอยู่ประมาณกลางๆนะเดี๋ยวเวลาตอนใส่เนี่ยเราก็ต้องอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับ คำว่าตรงกลางๆคือตรงไหนนี่นี่นี่ เห็นไหมฮะตำแหน่งยึดของเขาอยู่ประมาณกลางๆนี่นะครับ ไม่ใช่อยู่ตรงคุมอยู่ตรงกลางๆนะฮะเวลาเราใส่ก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เขาออกแบบมาเผื่อไว้ให้ด้วยนะครับ พอเราทำการ ถอดน็อต ทั้งหมดสองข้างซ้ายขวา ตรงกลางซ้ายขวานะครับจะถอดตรงไหนก่อนหลังก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัวนี้ดันขึ้น นะครับ ระวังน็อตนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหายนะครับ
ดันขึ้นแบบนี้ปุ๊บ
ดันขึ้นปึ๊บนี่ดันขึ้นเฉยๆเนี่ยครับ
ตัวยก แล้วก็ออก
อืมแล้วก็ยกมาหาเห็นไหมฮะนี่ตำแหน่งนี่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับแล้วก็นี่ตำแหน่งอย่างนี้เพราะตัวนี้แค่ไปลงแค่เกี่ยวแค่นี้เองเนี่ยลงไปแค่เกี่ยวงั้นเราเอาขึ้นเวลาเราถอดเราก็ดันขึ้น นะครับอ่ะเราก็จะไปทำการใส่กันละ นี่ครับ เราก็แยกส่วนนะครับ นะ ส่วน เอาตรง เท้าแขนกลางก่อนนะครับ เท้าแขนกลางก่อนนะฮะเท้ากลางกลางตัวนี้ นะครับ ใส่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับก็เอาตัวนี้สวมลงไปเลย นะครับสวมลงไป และเดี๋ยวเราจะทำการเจาะเนี่ยสวมลงไปแล้วก็เอาตีนตุ๊กแกเนี่ยเกาะนะครับนี่นี่คือส่วนของส่วนของตัวสวมนะครับสวมลงไปเลย นะฮะ อ่ะตัวนั่งแล้วก็แยกงานออกมาเนี่ยเนี่ยเราก็สามารถเนี่ย สวมลงไปเลยนี่ครับ สวมลงไปอย่างนี้ นี่ ตัวพิงก็เหมือนกันครับ สวมลงไปเลยนะครับดูนะฮะดูตำแหน่งด้านบนด้านล่างนะครับ ดูตำแหน่งด้านบนหรือล่างนะฮะสวมลงไป นะครับ นะพอสวมไปปุ๊บพลิกออกมานะฮะนี่ก็เอานี่แหละครับมาผูกด้วยกันเนี่ยยางยืดเนี่ยมาผูกด้วยกันนะครับผูกไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จ ฝั่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ยางยืดมาด้วยกันนะครับแล้วก็ผูกล็อกด้วยกัน นะตรงไหนผูกไม่ได้ก็มีตะขอตรงไหนผูกได้เราก็ผูกนี่ นะครับตรงไหนผูกไม่ลงก็มีตะขอให้ในถุงมานะครับนี่ผูกอย่างนี้นะครับผูกเป็นเงื่อนกระตุกนะครับ ผูกเป็นเงื่อนกระตุก นะไม่ยากครับค่อยๆไล่ไปนะครับนะเพราะว่างานเราออกแบบตรงมันอยู่แล้วนะแล้วเราไล่ไล่ผูกไปทั้งสองส่วนนะครับ นะ เสร็จแล้วนะฮะตรงส่วนของตรงเท้าแขนกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเจาะนะครับ นี่ครับ ไล่แต่งแต่งแต่งเดี๋ยวช่างก็จะทำการ ติดแล้วก็จะเจาะนะครับตรงเท้าแขนกลาง ไม่ยากนะครับไม่ยากนี่นะฮะติดไปอย่างนี้แล้วก็สวมทับไปอย่างนี้ งานของแต่ละ รุ่นแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับในการออกแบบของร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเรานะครับ ร้านอื่นก็แล้วแต่ว่าในการออกแบบเป็นแบบไหนนะฮะเสร็จแล้ว เจาะตรงแก้วน้ำนะครับ วิธีการเจาะนั่นคืออย่างนี้ครับเราก็ต้องไล่มาก่อนให้มันลงตัว นะครับ ดูนิดนึงนะครับว่าไอ้มันลงส่วนไหนนะครับเพื่อที่จะให้งานดูว่าเป็นลงตรงกันหรือไม่นะครับ ไล่เสร็จแล้วมาบอกด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ ส่วนตอนโน้นก็ผูกไล่กันไปนะครับนี่นะฮะ เห็นช่างกำลังทำอยู่นะครับ ผูกไล่กัน แล้วเดี๋ยว พอสำเร็จแล้วนะฮะผมจะให้ความดูด้านหน้านี่ เห็นไหมครับไล่งานเลยครับต่อไปเราก็ไล่เก็บความเรียบร้อยนะฮะไล่ไปเรื่อยๆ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 นะครับ นะฮะเนี่ยตัวนั่ง เสร็จเรียบร้อยเตรียมที่จะใส่นะตัวนั่งเนี่ยไว้ใส่หลังสุดนะครับ นะ ตัวนี้พร้อมเจาะยังครับเจาะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจอนเจาะเนี่ย เราแก้วน้ำมันอยู่นี้นะฮะที่ผมรีดให้ดูเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมครับอย่างนี้ฉะนั้นเราจะต้องเจาะตรงนี้การเจาะตรงนี้ถ้าเราเจาะใหญ่ไปไม่ได้นะครับเพราะงานก็ตัวสวมฉะนั้นเราต้องค่อยๆไล่อ่ะ งานจริงนะครับช่างก็จะไล่ให้ดูนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้งานจุดที่มันลงตัวพอดีนะครับไม่ต้องเจาะฮะนี่ถึงนะครับเว้นนี่นี่ประมาณเซนกว่าๆนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ ค่อยๆไล่อย่างนี้นะฮะเจาะนะครับค่อยๆ นะระวังเกินนะครับเนี่ยเจาะเวลาเจาะใส่แก้วน้ำนะฮะ เจาะช่องแล้วก็เราก็ยัดหนังลงไปข้างใน ค่อยๆนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นกิ๊บล็อกอยู่เหมือนกันเดี๋ยวถ้าเรา ใช้ความรุนแรงกิ๊บล็อกมันจะหลุดนะอ่าค่อยๆยัดลงไปปึ๊บนี่อย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้คือ อืม นี่ครับ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ เอ่อ นี่ครับ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับยัดลงไปเรียบร้อยแก้วน้ำตรงนี้ขอบอยู่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปประกอบในตัวรถนะครับ ตัวเท้าแขนกลางเสร็จแล้วตัวนั่งเสร็จแล้วนะครับ หัวหมอนเราก็ใส่กรรมวิธีอย่างที่บอกนะครับแยกว่าดูเป็นส่วนไหนนะครับค่อยๆยัดลงไป แล้วก็ส่วนของ ตัวพิงนี่ นะครับเป็นอย่างนี้ นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราล็อกนะให้ดูนะครับบอกให้ดูเนี่ยตรงส่วนนี้นะครับมาเป็นส่วนนี้เราก็ต้องพยายามจัดระเบียบหนังเราเป็นหนังตัวหนาพอหนังตัวหนานิดนึงเวลาใส่อาจจะฝืดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวล่างเนี่ยจะเป็นรูโหว่อยู่นะครับเราก็ดึงตัวนี้นะครับขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้ นี่ นะก็เราก็ดึงเชือกออกมานะครับอ่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวลิ้นนะครับ ให้เห็นนะครับ แล้วเราก็ทำการเจาะ รูด้านบน นะครับ เจาะรูด้านบนที่จะต้องใส่หมอนหลักการเดียวกับการเจาะเหมือนอย่างข้างหน้านะครับ หลักการเดียวกันไม่ต้องใหญ่นะครับดูนิดเดียวพอนะครับเพราะว่าเราป้องกันการได้ว่าไม่ให้มันหลวมนะฮะแล้วเดี๋ยวเรายัดลงไปนะครับ นะ ค่อยๆแล้วก็ยัดลงไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ คือ นี่ครับสองข้างซ้ายขวา เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในตัวรถแล้วล่ะครับ นะใส่ก็ต้องใส่ตัวไหน นะ ถอดตัวโน้นก่อนแล้วก็ถอดอีกตัวหนึ่ง นะครับคือตัวพิงแล้วก็เอาตัวพิงไปก่อนนะครับ นะใส่ตัวพิงแล้วก็ใส่ตัวเท้าแขนนะครับ อ่า ใส่ก็ไม่ยากถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้น นะฮะ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เวลาเราใส่ก็เอาดึงเข็มขัดตรงนี้มาก่อน ดึงเข็มขัดมาข้างนอกนะฮะเสร็จแล้วก็เราก็ เอาดูดูตำแหน่งนี่ตัวนี้เพื่อจะเข้ากับตำแหน่งนี้นะครับ อ่ายัดเข้าไป นะสูงยกข้างบนก่อนแล้วกดลงกึ๊บนี่ นะครับแล้วก็ดูหลุดไหมอ่าไม่หลุดนะนี่เราก็ใส่น็อตได้ น็อตที่เราดูไว้ตอนนั้นนะครับคือตำแหน่งกลางๆนะครับนี่ตำแหน่งกลางๆ นะครับนี่คือใส่ในตำแหน่งเดิมหมดทุกอย่างประแจเบอร์สิบขันลงไป นะครับ ไม่ต้องขันแรงนะครับบางคนโอ้ขันแล้ว ฟึบนะน็อตขาดอีกนะครับเบอร์สิบมันน็อตนิดเดียวตัวนี้ไม่ได้รับแรงซับอะไรมากนะครับเป็นแค่เป็นตัวพยุงไว้เฉยๆนะครับถ้าขาตรงรถไม่ตรงเราก็ขยับให้ตรงนะครับบางทีขาเหล็กของตัวเบาะอ่ะอ่ารูมันอาจจะ เฉียงเฉียงเงี้ยเดี๋ยวน็อตมันจะหวานได้เราก็ดึงให้มันตรงๆนะครับแล้วก็ ล็อกลงไปเบอร์สิบขันพอตึงมือพอปึ๊บอืมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวบน นะครับตัวบนก็น็อตทั้งหมดมี เอ่อสี่ตัวนะครับ นะ
เอาตัวเท้าแขน
นี่เห็นไหมครับ
ใส่เหมือนเดิม
ใส่เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนี่ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จับตัวนี้ไว้ให้อย่างนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ใส่ลงไป นะน็อตลงไป นะฮะตัวนี้ที่ผมบอกเห็นตอนแรกอ่ะเป็นตัวระบายเพื่อจะปิดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ น็อตเบอร์สิบสองตัว ฟืบเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็ยัดตรงนี้ลงไป นะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมขันน็อต <laughs> ค่อยๆนะฮะทำใจเย็นๆนะ ทำสวยๆมันก็ได้ออกงานมีคุณภาพนะครับ นะงานช่างนะเราสามารถฝึกปรือกันได้ยิ่งถ้าเป็นคนรักรถแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยกับการใส่หุ้มเบาะแต่ถ้าเป็นท่านผู้หญิงนี่หรือคุณผู้หญิงทั้งหลายมันก็เหนื่อยหน่อยนะมันต้องเป็นผู้ชายเพราะว่ามันต้องใช้แรงนิดนึงแต่ผู้หญิงยังไงก็ใส่ได้นะถ้าเป็นช่างหน่อย นะครับสมัยนี้ไม่ได้แยกกันแล้วว่าเฮ้ยผู้ชายทำผู้หญิง นะครับเราก็ต้องแยกแบบให้ขึ้นอยู่กับงานนี่พอเสร็จแล้ว นี่ปิดลงไปนะครับตัวนี้หนังเราจะหนานิดนึงพอหนังหนาไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอ่อตัวนี้มันจะฝืดนิดนึงนะครับก็ค่อยยัดลงไปนะครับอย่างนี้อืม แล้วแล้วก็เอาตัวนั่งใส่นะครับ ตัวนั่งใส่สำคัญตัวนั่งเนี่ยเวลากดจะให้กึ๊บเดียวลงช่องเลยพอดีนะครับ นะ สอดไปอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูจากอีกฝั่งหนึ่ง นะ ฝั่งหนึ่งเวลาใส่ตรงนี้สำคัญคือ นะครับต้องให้ลงตำแหน่งพอดีเลยนะครับถ้าไม่กดไม่ลงตำแหน่งไปปุ๊บเนี่ยผิดไปเนี่ยกิ๊บจะเสียได้นะครับ จัดเข็มขัดนิรภัยให้ลงร่องเดิมนะครับ ให้ลงร่องเดิมหมดทุกอย่างอ่าแล้วหงายขึ้นมาดูนะครับ หงายลงมาดูเห็นไหมฮะเห็นตำแหน่งกิ๊บไหมครับนะนะแล้ว เราลงไปเราเอามือจับดูนะครับก่อนที่จะกดให้มันตำแหน่งมันลงนะครับ นี่พอตำแหน่งได้ปุ๊บนี่ใช้เข่าเลยก็ได้ใช้แรงก็ได้นี่นะครับปึ๊กเดียวมันจะอยู่เลย นะครับนี่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ใส่หัวหมอน นะครับใส่หัวหมอนลงไป นะฮะ สี่อัน นะครับ นะครับเออนี่เท้าแขนมาอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วดูนะครับ ปรับเบาะเอนมาแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บงานความเรียบร้อยดูนะครับว่าหลังจากทำเสร็จแล้วภาพลักษณ์มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ถอยเบาะตัวโน้นมา ปรับเบาะตัวนี้เอียงด้วยนะครับ นะฮะ ให้เอียงนะครับเอียงอีกครับเอียงอีกครับตัวนี้ก็ต้องเอียงอีกนะครับ ให้เบาะเอียงแล้วจะดู นะครับ มันจะได้ดูสวยงาม นี่ นี่ผมเราใช้กันนะแต่ว่าเราทำมาหลายคนนะครับใช้เวลาไปยี่สิบห้านาที นะแต่ยี่สิบห้านาทีนี้ใช้คนทั้งสี่คนนะถ้าติดต้องเองคันเดียวคนเดียวก็ติดกันสองชั่วโมงกว่าๆนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ NISSAN ALMERA นะครับสนใจสินค้านะครับติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะฮะร้านคาร์ไบโปรดักต์อยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แยกเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเลือกสีกันตามใจชอบนะครับเรา แยกเป็นแผนกเราเย็บสดสดกันเลยนะครับงานสวมตัดตรงรุ่นนะครับจอดรถสะดวกสบายนะครับ นะติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ชื่อร้านคาร์ไบโปรดักต์นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ